ครับผมกราบสวัสดีครับ ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ การเลี้ยงลูกอ๊อดในกระชังน้ำนะครับ การเลี้ยงลูกอ๊อดในกระชังน้ำที่ผมย้าย มาจากบ่อเพาะนะครับ ตอนนี้ ครับสองบ่อครับ สรุปแล้วคือเลี้ยงในกระชังน้ำนะครับ ลูกอ๊อดเติบโตช้าครับ อาจจะเป็น มันเครียดหรือเปล่านะครับ เพราะว่า ด้านนอกก็จะมีปลาคอย ตอด กินอาหารด้วยครับเนี่ย ครับ ปลามันก็จะมากวนครับ เลยทำให้ลูกอ๊อดมันเครียดหรือเปล่านะครับ เลยเติบโตช้านะครับ ตามปกติ 21 22 วันน่าจะ ใหญ่กว่านี้นะครับ นะครับ อาหารที่ให้ก็ปกติครับ อาหารลูก กบเล็กนะครับ นี่ครับสำหรับไอ้ รุ่นนี้ ห่างจากไอ้ชุดที่ในกระชังน้ำเมื่อสักครู่นะครับ มา 7-8 วันครับ รู้สึกว่าไอ้ ลูกอ๊อดชุดนี้จะ โตกว่านะครับโตกว่าไอ้ที่ อยู่ใน กระชังน้ำครับ นี่ครับ ตัวเขาจะใหญ่กว่า สำหรับนี่ก็ เป็นลูกอ๊อดที่ห่างจากชุด นั้นอีก12 วันนะครับ12 วัน ก็จะรุ่นใกล้เคียงกับชุดนั้นครับนี่ผม เอาลงในบ่อเพาะเลยครับยังไม่ได้ย้ายนะครับเพราะว่ากระชังน้ำ ขาดครับ กระชังน้ำยัง ไม่ได้เอาลงนะครับ นี่น้องเล็กสุดครับ น้องเล็กสุด เอาไอ อาหารกบเบอร์หนึ่งกับไอ ไข่แดง มาให้นะครับ สรุปแล้วในความคิดของผมครับ กระชังน้ำนะครับ โตช้าครับ ฝากท่านผู้รู้ด้วยนะครับว่าสาเหตุ เกิดจากอะไรนะครับ ครับผมขอบคุณครับ